กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ไม่ว่างแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าช่วงต่อไปยังว่าง
ช่วงต่อไปไม่มีแล้ว
มีก็ถ้าใครอยากเข้าก็เข้ามาสิ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรอ่ะ
มึงยืนคนเดียวแล้วกันกูไม่ยืน
ไม่ได้เขาอยากใครอยาก
กูเหนื่อยกูยืน4 ชั่วโมงกูเหนื่อยแล้ว
ไม่ได้ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้เลยเรารับ
กูเหนื่อย
0957184624 นะครับก็สามารถติดต่อโฆษณาได้เดี๋ยวช่วงนี้แม่เขาบอกว่ามีมาแล้วแต่ว่าช่วงต่อไปเรายังว่างอยู่นะครับ
ค่ะ นะคะเอามากันต่อเลยค่ะ
ต้อมยุทธเลิศครับลั่นเลยกราบตีนกูกูไม่รับ
อืม
บอกกับทางด้านของเพชรกรุณพลดูท่าไม่จบง่ายๆซะแล้วนะฮะหลังท้าทายไปเอาโหนกระแสก็ไม่ยังเงียบไปเลยนะตอนนี้นะครับล่าสุดเมื่อวานนี้พี่ต้อมเองเนี่ยนะครับหลังได้เข้าแจ้งความฟ้องหมิ่นประมาทกับเพชรกรุณพลพร้อมลั่นแรงประกาศกร้าวกลางทวิตเตอร์ว่าแฮชแท็กกราบตีนกูไม่รับครับ
ค่ะ
และก็ยังบอกอีกว่าวันนี้ผมและก็ทีมทนายได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษคู่กรณี
ค่ะ
ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งมีบุคคลที่ใส่ความทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงและเป็นที่เกลียดชังและดูถูกดูหมิ่นจากสังคมและบุคคลที่มีมาวิพากษ์วิจารณ์หยาบคายสะใจใส่แฮชแท็กเอามัน
ค่ะ ค่ะ
เตรียมเงินกันไว้เลยครับวันนี้ผมมาสงวนสิทธิ์และปกป้องสิทธิเสรีภาพของตนจากการกระทำ
ค่ะ
และก็ละเมิดต่อกฎหมายใช้สิทธิ์ส่วนนะครับอันทำให้ผมและก็ครอบครัวเนี่ยถูกพิพากษาจากสังคมไปแล้วก่อนความจริงปรากฏ
ค่ะ
ขอฝากหมายเรียกเป็นการ์ดอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ
ให้ใครบ้างเพชรกรุณพล
คนแรกและหลังจากนั้นก็เป็นพวกชาวเน็ตนะมั้ง
อ๋อเหรอคะ
กราบตีนกูกูไม่รับ
เออนะคะ
นะครับไปพร้อมกับทนายนะครับ
ค่ะ
ไปที่ตรงไหนอะทองหล่อ
สถานีตำรวจ
อ๋อ
ทองหล่อ
ไปที่สน.ทองหล่อ
เออนะคะ
กราบตีนกูไม่รับครับ
ก็คือการหมิ่นประมาทเนี่ยมันแจ้งสถานีไหนก็ได้ที่เราเปิดเจอ สมมุติว่าโอมเนี่ยไปกินผู้ชายอยู่ที่ บัน
เป็นเหตุการณ์อื่นได้ไหม
ไม่ได้เนี่ยแหละโอมไปกินผู้ชายอยู่ที่บันดังสตาอย่างเงี้ย อำเภอบันดังสตา
อืม บ้านสตาร์อยู่จังหวัดอะไรนะแม่
หรือเจาะ น่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนใต
ยะลาปะ
้ ประมาณนั้นแหละไม่แน่ใจว่าที่ไหนบันดังสตาแล้วโอมเปิดเจอข่าวนี้พอดีโอมก็ไปแจ้งที่บันดังสตาได้
อ่า อ่า อ๋อ
หรือไม่ถ้าเกิดโอม
ทำไม
ไปเปิดเจอข่าวโอมว่ามี เป็นข่าวเนี่ยแหละข่าวไม่ดี
ข่าวใส่ร้าย
ที่สุไหงโกลก
โอ้โห
โอมก็ไปแจ้งที่สภ.สุไหงโกลก
อ๋อถ้าเราเห็นตรงไหนเราก็แจ้งตรงนั้นได้เลย
แจ้งตรงนั้นได้เลยหรือถ้าเกิดโอม
อืม
อยู่ที่ เอาไกลๆเนาะ
อือฮึ
มันมีไกลกับสุไหงโกลกอีกไหมวะ
ไม่มีแล้ว
ละงูเนาะ
อะไรนะ
ละงู
โอ้โหเป็นอำเภอที่ไม่ค่อยได้ยินเลยอะแม่ไกลใช่
อำเภอละ นั่นแหละ มึงก็ไปแจ้งที่ละงู
ไม่ประเด็นนี้ว่า โอม จะไปทำไมก่อน
อ่ะเผื่อมึงไปทุลงทุละ
สามชายแดนนั่นนะ
เออไปเที่ยวไง
สามชายแดนตอนนี้ยังปิดอยู่เลย ยังไม่ให้ใครเข้าในโควิด
ป่ากูพูดสมมุติขึ้นมาเออ
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้โหละงูไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
อำเภอละงู
ไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้จริงๆนะไม่ค่อยได้
ใช่
เคยได้ยินนานมากแล้วอะ
เออละง
ไม่ค่อยมีข่าวด้วยไง
ู บันนังสตา
อามานาสตายังเคยได้ยินสุ
เจาะไอร้อง
โอ้โหนะเห็นไหม แต่ละอัน
มึงเปิดเจอพอดีไงมึงก็ต้องไปที่ตรงนั้น
ตรงนั้นเลย
<laughs> แล้วเขาก็จะมีหมายจากเจาะไอร้องไปหาไอ้คนที่เขียนว่ามึงแล้ว
และอีคนที่เขียนไปหาก็ต้องไปที่นู่น
ต้องไปต้องเจาะไอร้องใช่
มันก็ไม่เหมือนเป็นเหมือนการแบบสะใจเราเหมือนกันเนาะบางที
ไปขึ้นศาลเจาะไอร้อง ใช่ ไปขึ้นศาลที่เจาะไอร้อง
ก็ไก่เกินนะฮะ
ค่ะ
อ่ะต้องรอดูกันต่อไปว่าใครจะได้รับการอวยพรจากพี่ต้อมเทเลอร์นะครับ
ค่ะ
ไปดูนี่ดีกว่าครับกนกลั่นสาธุชนยกมือไล่ผ้าเหลืองเรืองรองขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณกนกนะฮะผู้ประกาศข่าวชื่อดังย่านท็อปนิวนะฮะไม่ใช่ย่านดิช่องท็อปนิวเราใช้คำว่าย่านมาได้
ฮะ ช่องช่อง ช่องช่องเพื่อนคุณแม่
ท็อปนิวนะฮะได้มีการโพสต์นะฮะข้อความระบุว่าพระท่านเนี่ยบวชเพื่อจรรโลงพุทธศาสนา ยกเว้นบางคนสึกเพื่อจรรโลงสาธุชนยกมือไล่ผ้าเหลืองเรืองรองขึ้นสิ้นเสนียดจันไรไปอีกหนึ่งซึ่งภายหลังจากที่คุณกนกได้มีการโพสต์ก็ได้มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ในเชิงเห็นด้วยมากมายบางก็บอกว่าสิ้นไปแล้วหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งแฝงตัวเข้ามาอาศัยผ้าเหลืองทำมาหากินจนมีสมบัติที่ต้องขนเป็นคันรถนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้นะครับคราวนี้เองเนี่ยเกิดเรื่องแบบนี้คนรู้เลยว่าโพสต์ถึงใคร
ค่ะ
เขาก็สื่อถึงใครแน่นอนเรื่องพระสึกเนี่ยมันก็ไม่มีใครแล้วนอกจากพระมหาไพวันนะฮะนักข่าวสื่อดังก็มีการ
ค่ะ
inbox ขอโทษพระมหาไพวันเลยครับ
ค่ะ
จากกรณีที่พระมหาไพวันเนี่ยพระนักเทศน์ชื่อดังจะสึกเนาะแล้วก็ได้มีการโพสต์บอกว่า ช่องท็อปนิวเนี่ยมีการเขียนข่าวที่ไม่เป็นความจริง
ค่ะ
เรื่องของเงินเรื่องของสมบัติเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เลยประกาศหาทนายว่าทนายคนไหนจะไปทำให้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
และถ้าฟ้องร้องเนี่ยได้ชนะมาทั้งหมดเงินทั้งสิ้นเนี่ยไม่เอาเลยสักบาทให้ทนายไปเลย
ไม่แล้วพี่กนกเขาเขียนชื่อหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่า เพจของท็อปนิวเอาหน้าไปขึ้นเขียนชื่อเลยชัดเจนเลย
อ๋อถ้างั้นจบถ้าอย่างนั้นจบ
และงานนี้เองเนี่ยคนที่เขียนข่าวคนที่เขียนสคริปต์เนี่ยก็ทักไปหาพระมหาไพวันเลยแล้วก็ไปขอโทษบอกว่าเนี่ยพระอาจารย์ครับผมต้องขอโทษด้วยครับพอดีว่าผมเป็นคนเขียนเองเดี๋ยวผมลบข่าวให้นะครับเขียนอะไรยังไงแล้วคราวนี้ก็บอกว่า
แคปไว้หมด
ไปแก้ไขอาตมาด้วยนะแล้วอาตมาจะให้อภัยเนี่ยโยมเป็นสื่อของท็อปนิวหรอคนนั้นก็ยอมรับว่าครับผมนะครับเป็นคนเขียนเองครับที่เขาแชร์ไปไง
เออ เออ อืมไม่ได้ไปขึ้นหน้าเขาไม่ได้เขาฟ้อง
ขึ้นหน้าเลยนะแม่
เออไม่ได้เขาฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา คนนั้นชื่อแก่นใช่ไหม
ใครอ่ะ
เอาเพื่อนกูไง อีแก่น
หรอ นางเขียนสคริปต์อยู่หรอ
เปล่า
นางทำอะไร
อะเดินเดินไปเดินมา
นางการ์ตูนไม่ใช่หรอ เฮ้ยก็แม่แก่นรู้ว่าแม่แก่นอยู่ท็อปนิวอันนี้เราคือแบบว่าเราไม่ได้อะไรนะเราไม่ได้มองว่าอยู่ฝั่งไหนนะเรารู้จักแม่ลูกอะไรอย่างงี้ไงคุณแม่เล่าให้ฟังไง
แม่แก่น แม่แก่นคนสวย
เออแต่แม่แก่น
นะคะ
เออเห็นไหมล่ะ
อีโด
เขาทำ แม่พูดบ่อย ไปเผาแม่เขา
ค่ะนะคะ
งานนี้เองเนี่ยนะครับนักข่าวชื่อดังไป inbox เรียบร้อยแล้วก็บอกว่า พระมหาไพวันก็เลยบอกว่าจะชอบจะชังอาตมาไม่ว่าแต่อย่าทำร้ายกันด้วยข้อความเท็จที่ไม่เป็นจริงเลยอย่าเป็นเหยื่อของความเกลียดชังอย่าเป็นเหยื่อของความอคติอย่าทำร้ายใครเป็นเพราะว่าเห็นตรงข้ามกับเราอาตมาจะรอการขอโทษอย่างเป็นทางการนะและอาตมาจะยุติการดำเนินคดีทั้งหมดทั้งสิ้น
ค่ะนะคะ
สาธุจากพระมหาไพวันล่าสุด ก็เมื่อเช้านี้ได้ไปถ่ายไลฟ์สดกับพระมหาสมปองนี่แล้วก็ขึ้นแคปชั่นแล้วว่ามันเป็นงานสุดท้ายแล้วน่าจะสึกเร็วๆนี้แล้วล่ะนะครับแล้วก็เนี่ยเตรียมขนย้ายหมดแล้วนะครับกับหลายคนก็ให้กำลังใจเยอะเหมือนกันนะฮะ
นี่มีพระเอกหนังเอ็กคนไทยเนี่ย
ฮะ
กลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปขายของแล้วนะ
ครับ แล้ว
นี่คนนี้ไง เพื่อนส่งมาให้
แล้วเอ้า เดี๋ยวก่อนนะถ่ายคู่อ๋อเหมือนเป็นแบบไปกินที่ร้านนั้นใช่ไหม
แต่ว่าน้องผู้ชายเนี่ยเขาเล่นหนังอย่างว่าเลย เล่นหนังอย่างว่าเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะครับคนเราก็ไปทำมาหากินได้โดย
ใช่ค่ะนะคะ
โอกาสแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เพราะว่าโอมก็เคยเล่นใช่ไหมหนังเอ็กอะ
ไปเล่น
แม่จำได้แม่เคยดูหนังที่โอมเล่นนะเอ็กเนี่ย
เอกอะไร
จริงๆแม่เคยเห็น
ที่ไหน
เอาใน DVD อ่ะสมัยก่อนนะเคยเล่นนะรันเนาะ
พวก โอ้มึงอายุแค่นี้แล้วไปยุคดีวีดีโอก็ยังเด็กน้อยอยู่เลยแม่
ไม่เด็กน้อย DVD มันก็มีอยู่ทุกวันนี้ ดูใน DVD อ่ะ
ได้บอกเห็นนะ
โอมเล่นอยู่แม่จำได้
เล่นเป็นอะไร
เลย หนังเรื่อง X-File
เล่น
แฟ้มลับคดีพิศวง
โอ้
เล่นเป็น UFO
โหเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ โอเคอันนั้นรับได้ ยังไงรับได้
เล่น
ยังไงรับได้
X-File แฟ้มลับคดีพิศวง
ยังไงรับได้
โอ้ยเอ๋แล้วถ้าเกิดเล่นหนัง X จริงๆก็รับได้เนาะรับได้โอ้โห20
ไม่เอา
กว่าคนก็รับมาแล้วเซ็นสัญญากับค่ายมาแล้ว
ค่ายไหนวะนะ
ไม่รู้มึงอะ
ย่านไหนวะนะ
ย่านแถวญี่ปุ่น นะคะเอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ยังว่างอยู่ค่ะเบอร์อะไรคะ
0957184624 0957184624 และที่สำคัญครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวจะให้แม่เต๋าเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็มี TikTok ไฮไลท์เด็ดๆที่ Big Bear Channel ด้วย Facebook ก็มีนะครับแล้วก็ Instagram ก็มีทุกช่องทางรีบไปติดตามนะฮะแล้วรับรองว่าความแซ่บความมันกับเม้าส์มันส์คันปากมีทุกวันอย่างแน่นอนจ้า
นะครับเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ